ครับผม สวัสดีครับ วันนี้ก็กลับมาพบกับผมในคลิปดิบๆง่ายๆแต่ให้สาระ เรื่องหมาบางแก้วกับผมหนึ่ง Mumnung Farm ครับ ก็ มาพูดกันจากสัปดาห์ที่แล้วที่ผมบอกว่าคนเลี้ยงหมาบางแก้วไอ้คนเลี้ยงหมาเพื่อขายบาปไหม ก็เป็นเป็นอันว่าเข้าใจกันนะครับว่ามันมันเป็นงานที่ เป็นสัตว์เลี้ยงบางมาเป็นเรื่องของสัตว์เลี้ยงไม่ใช่เรื่องของ ของสัตว์เพื่อ อันนั้นนะหลวงพระพุทธเจ้าแกบัญญัติไปมันก็มันไม่มันไม่ใช่เรื่องบาป แต่ว่าอะไรก็แล้วแต่มันจะบาปไม่บาปอ่ะ มันเป็นเรื่องของคนที่เอาไปปฏิบัติ สมมุติว่าเราเลี้ยงหมาบางแก้ว เราเลี้ยงลูกหมาเพื่อขายแล้วเราไปหลอกลวงคนซื้อ ไป ไม่ไม่พูดความจริงไม่ เหมือนแต่ว่ามีเจตนาที่จะหลอกเขาเพื่อให้เขาซื้อในสิ่งที่เราสร้างในสื่อซื้อมาของเราเนี่ย ไอ้เรื่องพวกนี้ มันก็บาปนะบาปหนักด้วยเพราะว่ามันจะเป็นบาปทั้งต่อคนที่เขาเขาซื้อของเราไปด้วย เป็นบาปทั้งต่อที่ว่ามีแต่ตัวหมาถ้าว่ามามันไปแล้วมันไม่ตอบโจทย์ คนที่เขาเลี้ยงต้องไปเป็นหมาเล่ร่อน เป็นหมาที่ ที่สังคมไม่ต้องการอะไรพวกนี้มันก็ ทำให้เรา มันก็เหมือนได้ไปสร้างบาปกันอ่ะก็คือ มันเกิดจากเจตนาของเรานั่นแหละก็คือถ้าเจตนาเพราะนั้นน่ะเจตนาไม่ดีสร้างมาออกไปเป็นภาระสังคมเป็นหมาที่มันไม่มีคุณภาพเราเองให้คำปรึกษาต่อการเลี้ยงของลูกค้าของต่อเจ้าของเขาไม่ได้ มันมันก็เหมือนเราเราผลักภาระเราทอดทิ้ง ให้ให้ให้มันเกิดสิ่งเนี้ยไอ้สิ่งเนี้ยผมก็ไม่ไม่แนะนำดังนั้นไอ้จุดเนี่ยผมก็เลยจะมามาพูดในในในเรื่องของสัปดาห์เนี่ยสัปดาห์นี้เลยต้องขอโทษทีตรง <laughs> มีมีมุมแปลกๆบางบอกว่าฝนมันตก ก็ จากพายุอะไรล่ะ อะไรโอนอะไรที่ว่าชื่อเกาหลีเกาหลีผมก็เรียกไม่ไม่ไม่โนอึนโนอะไร ที่เขาทั้งภาคอีสานก็ขอขอแสดงความ เสียใจและเป็นเป็นกำลังใจให้คนที่ประสบอุทกภัยทุกท่านนะครับให้ก้าวผ่านมันไปได้ด้วยความปลอดภัยครับผม ก็มากลับเข้าเรื่องของเรื่องของเนื้อหาของของเรื่องที่จะมาพูดกันกันในสัปดาห์นี้ก็คือเรื่องของไอ้ที่ธุรกิจมานี่แหละ ธุรกิจการขายมา ก็ผมผมก็ ชัดเจนหรือว่ารู้เรื่องเข้าใจเกี่ยวกับเรื่องของตัวหมาบางแก้วเนี่ย ผมทำเกี่ยวผมทำมานี่อย่างเดียวเพราะว่าเรื่องด้านอื่นเรื่องเรื่องขายมาแบบแบบขายแบบอย่างอย่างที่เขาขายทั่วไปคือขายในเชิงของพาณิชย์ขายแบบขายรวมขายอะไรเนี่ยผมไม่ผมอันนั้นผมผมผมไม่ค่อยสันทัดแต่ว่าผมจะศึกษาในในการขายในการดูแลลูกค้าใน ในในในวงจรของมาบางแก้วเนี่ย แทบอย่างเดียวเลยอันอื่นผมก็อยากศึกษาว่าเป็นองค์ประกอบบางเพราะว่าการขายมันมันก็จะ มันก็จะมีความใกล้เคียงกันอะไรพวกเนี้ยนี่ว่าเราจะรักษาหรือว่ามีรูปแบบ หรือว่ามีเทคนิคการการขายยังไงของผมนะ ก็คือลองลองในรูปแบบของผมเนี่ยคือผม ผมจะเน้นที่ตัวลูกหมาคือมันมันต้องการันตีได้มันต้องเป็นมันต้องมันต้องเราต้องเราต้องสามารถตอบคำถามให้กับลูกค้าเขาได้ในคนที่เขาเอาไปเลี้ยงต้องเป็นที่ปรึกษากันต้องเหมือนจะเป็นเพื่อนกันเป็นญาติพี่น้องกันเลยก็คือเราสร้างผลงานมาเขาต้องเอาผลงานของเราไปเนี่ยไปไปอยู่กับเขาไปโตที่เขา ไปเห็นพัฒนาการที่เขาดังนั้นเขามีปัญหาอะไรเนี่ยเราต้องตอบแทนตอบตอบคำถามเขาได้ตลอดแล้วก็ไม่ว่าจะในเรื่องของคุณภาพไม่ว่าในเรื่องของสุขภาพในเรื่องของความสวยงาม เรื่องของนิสัยใจคอแล้วก็ที่บอกว่ามันมาตั้งแต่เริ่มต้นคือ การพูดคุยกันจนจนเราสามารถสื่อสารกันได้แล้วว่า เขาจะเลี้ยงหมาแบบไหนเขาต้องการหมาแบบไหนเราต้องหาให้มันตรงกับใจเขาต้องการให้มากที่สุดแล้วพอเขาหาได้แล้ว เขาไปอยู่กับเขาแล้วเราก็ต้องตอบคำถามเขาได้ตลอดต้องคุยกันมากขึ้นไม่ใช่โอ้ตอนที่เขายังไม่ได้ซื้อโอ้โหคุยกัน <laughs> แหลกลานแต่พอเขาซื้อไปแล้วเขาพอมาไปอยู่ที่เขาแล้วเราไม่มี เราเราเขาพูดอะไรเขาถามอะไรมา เราเราตอบเขาไม่ได้เลยอะไรแล้วก็เหมือนตัดทางปล่อยวัดไอ้ไอ้ไอ้พนันผมผมผมก็ไม่เห็นด้วยนะก็คือการจะเป็นหมามันเป็นเป็นสัตว์ที่ว่า มันยากอยู่ตรงนิดนึงคือมันไม่ได้จบตอนที่ขายก็คือพอขายไปแล้ว มันไปมันไปมันไปอยู่ที่เขา แล้วเขารับมาไปเขาให้เงินเรามาเนี่ยการดูแลมันเพิ่งเริ่มต้น ก็ที่ผมก็เคยผมน่าจะเคยพูดไปแล้วครั้งนึง ดังนั้นไอ้ธุรกิจตัวเนี้ย มันเป็นธุรกิจที่ เรามันจะขายอนาคตอ่ะดังนั้นเราก็ต้องไปดูอนาคตด้วย เพราะว่าเกิดมันไม่เป็นอย่างที่เราพูดไม่เป็นอย่างไรเนี่ยเราก็ต้องพร้อมที่จะรับผิดชอบในผลงานในอะไรของเขาในในในผลงานของเขาที่เราสร้างไป ดังนั้นไอ้เรื่องพวกเนี้ยมันเป็นความรับผิดชอบส่วนส่วนส่วนบุคคลส่วนส่วนตัวของของแต่ละทีแบบที่ผมบอกคือใน ในในในส่วนของผมเนี่ยผมเชื่อในเรื่องพวกนี้แล้วก็ผมคิดว่าสิ่งที่ทำให้ผมอยู่ได้มามาในในในการที่ว่าทำธุรกิจเกี่ยวกับมาเนี่ยก็คือตรงนี้แหละก็คือจุดที่ว่าเราสามารถรับผิดชอบ เราสามารถเลือกเราสามารถส่งมอบให้กับลูกค้าแล้วก็ให้ ใส่คำปรึกษาให้การดูแลให้ คือมันไม่ใช่ว่าแค่ขายมาแต่มันเป็นเป็นการผูกพันกันตลอดเพราะว่าหมามันไม่มันไม่ใช่สินมันไม่ใช่สินค้ามันเป็นสัตว์มันเป็นเพื่อนมันเป็นเหมือนญาติเป็นสมาชิกในครอบครัวดังนั้นพอไปแล้วอ่ะมันมันเราก็เหมือนไปเป็นสมาชิกในครอบครัวของเขาว่าถ้าเขามีปัญหาเราก็ต้องต้องช่วยเขาแก้ไขแล้วก็ต้อง ต้องเหมือนแต่ว่าต้องเป็นเป็นที่ปรึกษาของเขาคนหนึ่งอะไม่ว่ามันจะเจ็บป่วยไม่ว่านิสัยมันจะไม่ดีไม่ว่าเขาจะเขาจะฝึกปรือด้านไหนดังนั้นหมามันก็ต้องเป็นตัวช่วย ดังนั้นอย่างที่ผมว่าอย่างแรกแล้วเราก็คือเราต้องคัดให้มันเราต้องรู้จริงก่อนว่าหมาแต่ละตัวที่ออกไปให้สู่ลูกค้านะ มันเป็นยังไงมันมันดีมันเสียมันมันเด่นหรือมันมัน มันมันด้อยตรงไหนแล้วเราก็ต้องบอกต้องคุยกันให้ชัดเจนพยายาม คือถ้าจะพูดไม่จริงก็ต้องไม่เจตนาก็คือบางครั้งมันก็มีผิดพลาดใดคนเรามันมันไม่ได้เป๊ะทุกอย่างแต่อย่าไปเจตนาคือถ้ารู้แล้ว ว่ามันผิดพลาดตรงเนี้ยต้องพยายามอย่าไป อย่าไปทำให้อย่าไปทำให้เหมือนกับว่าไปหลอกเขาแหละเพราะว่าที่ผมบอกมันก็สืบเนื่องมาอย่างพนันมันบาป แล้วก็ มันก็ในในส่วนของธุรกิจมาก็ไอไอตรงส่วนเนี้ยมัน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 ก็จะไป มันมันก็เหมือนกับนี่เป็นแนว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 คิดในในในการในการ ในการขายมาของผมว่าผมผมขายมาแบบลักษณะ ยังไง ส่วน ส่วนเรื่องราวว่าเรื่องราวความเป็นหมาของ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 เรื่องของธุรกิจมา เรื่องของเรื่องต่างๆที่มันมีองค์ประกอบมันมันมีมันมีองค์ประกอบอีกเยอะพอสมควรเพราะว่าที่ผมบอกอะในในในเรื่องของของธุรกิจอย่างสัตว์เลี้ยงอย่างการพัฒนาสายพันธุ์อย่างอย่างอะไรในในในทั่วหมาเนี่ย ในตัวเรื่องสัตว์เลี้ยงอย่างอย่างหมาเนี่ยคือบ้านเราบ้านเราไม่มันไม่มีศาสตร์ด้านนี้มันไม่มีศาสตร์มันในในการศึกษาด้านนี้คือเราต้องศึกษาเองเราต้องทดลองเองต้อง ต้อง ต้องดูเองอะว่าเราจะมีช่องทางมีมี มียังไงยังไงให้ให้ประสบการณ์มาสอนที่ผมว่าผมใช้เวลาในการศึกษาเรื่องพวกนี้ อยู่นานนานนานก็ค่อนข้างนานมากแหละมันไม่ไม่ใช่นานธรรมดาก็หลักสิบปีอะ กว่าเราจะได้จุดได้ ได้ข้อยุติว่าเฮ้ยมันมันได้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 ข้อยุติว่าเราจะเดินไปต่อข้างหน้าได้ให้มันดีขึ้นยังไงเนี่ยใช้เวลาพอสมควรดังนั้นที่ผมถึงบอกว่าในในในคลิป ช่วงช่วงประมาณนี้คือเรามาบอกในเรื่องของธุรกิจขายมาเนี่ยก็เพื่อ เป็นแนวทางสำหรับคนที่จะมาทำจะมาทำในในในงานตรงนี้ ผมบอกได้เลยถ้าคุณรักและชอบจริงๆอ่ะมันทำได้แล้วก็ มายินดีให้คำปรึกษายินดีมาพูดคุยกันมา มามามาถามให้ทำยังไงในลึกๆมันเป็นยังไงเพราะว่ามันมันมีรายละเอียดเยอะก็คือเราต้องตั้งใจแต่ผมว่าทุกวันนี้ผมว่ามันมันมันง่ายขึ้นกว่าเดิมเยอะแหละ เดี๋ยวเดี๋ยวคลิปหน้าเนี่ยผมจะมาพูดให้ฟังว่าเมื่อก่อนมันอยากยังไงอย่างกว่าเราจะขายมาได้แต่ละตัวมันมีวิวัฒนาการการโฆษณาการขายทั้งในบ้างตั้งแต่เริ่มต้นของผมเลย เดี๋ยวเดี๋ยวคลิปหน้าเนี่ยผมจะมาเล่าให้ฟังว่ามันมันเป็นยังไงแล้วก็มันข้อดีของปัจจุบันถ้าเรามาเริ่มปัจจุบันเรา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 ชอบจริงๆแล้ว เรามีความรู้สึกว่าเราเรารักในม้าพันธุ์นี้จริงๆอ่ะ ละเราจะ ละ ละละเราจะทำง่ายขึ้นและเอาไปเป็นแนวทางในการทำในงานเนี้ยได้ง่ายก็คือเป็นไกด์ไลน์อ่ะสำหรับคนที่นั่นก็คือถ้าคนเอาไปประยุกต์แล้วทำได้ดีกว่าผมโอ้ผมยินดีมากเลยผมก็บอกแล้วผมอยากมีเพื่อนร่วมร่วมงานร่วมร่วมงานเดียวกันที่ว่าเอ้ยมาคุยเรื่องมาคุยในเรื่องในโลกโซเชียลในอะไรเกี่ยวกับเรื่องในงานที่เราทำเพราะว่ามันมันมีกลุ่มคนที่มาทำงานด้านพวกนี้จริงๆเราดูมันมากแต่จริงๆเรามันน้อย ดังนั้นก็คืออยากให้คนที่เขามาทำแล้วอยู่กันได้ครับ ก็อย่าลืมครับทุกคนเพราะว่า คนที่หลักบางแก้ว คือเพื่อนคือเพื่อนของผมทุกคนครับแล้วกลับมาพบกันคลิปหน้าครับผม ขอบคุณมากครับที่ติดตามสวัสดีครับ